อย่างที่ทราบกันดีว่าช่วงก่อนที่จะมีการเลือกตั้งทางพรรคเพื่อไทยเขาได้มีการหาเสียงเกี่ยวกับเรื่องของเงินเดือนนะคะว่าจะมีการขึ้นเป็น
ครับ
25,000 บาทค่ะทางนักศึกษามอดังที่จังหวัดสงขลาเองเขาบอกว่าเขาดีใจนะคะว่าถ้าหากรัฐบาลชุดใหม่สามารถที่จะขึ้นค่าแรงของปริญญาตรีเป็น 25,000 บาทได้จริงแต่ก็เผยนะคะว่าพร้อมที่จะมีการพัฒนาศักยภาพด้านวิชาชีพค่ะให้ตอบโจทย์กับแรงงานด้วยแต่ส่วนใหญ่เขาก็มองนะคะว่านโยบายนี้ก็คงเป็นไปได้ยากเพราะอาจจะไปกระทบโดยตรงกับภาคเอกชนค่ะ หนึ่งนโยบายที่ได้มีการพูดถึงมากเป็นอย่างมากค่ะของทางรัฐบาลเพื่อไทยก็คือเรื่องของการขึ้นค่าแรง 600 บาทต่อวัน แล้วก็ให้เงินเดือนเด็กจบใหม่นะคะวุฒิปริญญาตรีเริ่มต้นที่ 25,000 บาทพรรคเพื่อไทยเขาเคยหาเสียงเอาไว้ว่าจะทำให้ได้ภายในปี 2570 ผู้สื่อข่าวค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิศวกรรมเครื่องนุ่งห่มคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งกำลังจะสำเร็จการศึกษาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเขามองนะคะว่าเมื่อเห็นนโยบายครั้งแรกยอมรับค่ะว่าดีใจแต่พอมีการพูดคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนก็เกิดคำถามขึ้นมาค่ะว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาค่ะเคยมีนโยบายของนักศึกษาจบปริญญาตรีเงินเดือนอยู่ที่ 15,000 บาทยังทำไม่ได้จริงอีกอย่างการขึ้นค่าแรงที่สูงขนาดนี้แน่นอนค่ะว่าย่อมจะต้องกระทบกับหลายภาคส่วนโดยเฉพาะกับนายจ้างหรือว่าผู้ประกอบการภาคเอกชนมองนะคะว่ารัฐบาลควรที่จะมีการวางแผนให้ดีให้อัตราค่าแรงสมดุลกับค่าครองชีพในปัจจุบันส่วนเรื่องที่รัฐบาลควรที่จะเร่งด่วนในตอนนี้นะคะที่จะทำเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของการดูแลปากท้องแล้วก็ลดค่าครองชีพให้กับประชาชนมากกว่าค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็ยังมองอีกนะครับว่าการขึ้นเงินเดือนเด็กจบใหม่ 25,000 บาทนั้นนะครับคงเป็นเรื่องที่ได้ยากเป็นไปได้ยากนะครับแต่ว่าหากว่ารัฐบาลมุ่งในการผลักดันและก็ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนนโยบายนี้ก็คงเป็นไปได้ครับโดยเฉพาะในเรื่องของการนำร่องนะครับสำหรับบางกลุ่มบางอาชีพก่อนอย่างเช่นสาขาที่ต้องใช้ทักษะนะครับหรือว่าสาขาในเรื่องของการใช้ฝีมือแรงงานขั้นสูงอย่างเช่นสาขาวิศวกรรมศาสตร์เครื่องนุ่งห่มนะครับที่น้องเนี่ยเขาเรียนอยู่ก็น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าเมื่อจบการศึกษาแล้วนะครับก็ต้องไปเป็นวิศวกรรมคุมเครื่องจักรหรือว่าหัวหน้าคนงานนะครับในการทำหน้าที่ในการวางแผนในการผลิตการบริหารจัดการคนและก็รวมไปถึงการตรวจสอบคุณภาพสินค้าในโรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอกัมเมนต์นะครับแล้วก็ให้เป็นไปตามนะครับตามที่บริษัทนะครับได้มีการพูดคุยหรือว่าตกลงกันเอาไว้นะครับว่าปัจจุบันนะครับก็มีการเติบโตได้ดีนะครับแต่แน่นอนว่าเมื่อเงินเดือนสูงขึ้นนะครับการคาดหวังของผู้ประกอบการก็ต้องสูงขึ้นด้วยตามนะครับดังนั้นการทำหน้าที่ของนักศึกษาจบใหม่นะครับหรือว่านักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ก็จะต้องมีการเตรียมตัวเองนะครับให้มีความพร้อมในเรื่องของศักยภาพที่จะตอบโจทย์เรื่องของตลาดแรงงานครับ
ถ้าทำได้จริงก็ดีมากเลยครับเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะจบด้วยก็มีผลต่อผมเนี่ยโดยตรงเลยใช่ไหมครับแต่ว่า จะทำได้จริงไหมนี่มันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าแบบมันมีผลกระทบหลายอย่างอย่างเช่นแบบค่าครองชีพอะไรอย่างนี้ครับถ้าเกิดเงินเดือนขึ้นค่าครองชีพจะสูงตามหรือไม่อะไรอย่างนี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะเอาไป ทำตรงส่วนที่แบบว่า ลดค่าครองชีพก่อนดีกว่าไหมถ้าเกิดทำได้อย่างนั้นน่าจะดีกว่าครับ แต่ตอนนี้ก็ถ้า15,000ได้ก่อน ครับ15,000ก็โอเคครับถ้าเกิดได้15,000จริงๆนะครับเพราะสมัยนี้เด็กจบใหม่ไม่ได้15,000จริงๆหรอกครับ
โอกาสเป็นไปได้หนูว่ามันก็ไม่100%นะคะอาจจะ50-50ด้วยซ้ำเพราะว่าแต่ละคนความสามารถแตกต่างกันไม่เหมือนกันเขาต้องคาดหวังเพราะว่าเรื่องของความคิดทัศนคติของคนจบใหม่อะค่ะบางทีเขาอาจจะคิดว่าเด็กจบใหม่เข้ามาแล้วอาจจะมีความคิดมี mindset อะไรที่ว่าเขาคิดว่ามาพัฒนาองค์กรมาใช้เสริมกับความคิดครีเอทีฟอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องคาดหวังว่าต่อไปคนคนนี้พอเข้าไปแล้วทำงาน ให้เขาได้แค่แล้วก็ผลระยะยาวที่เขาจะได้กับองค์กรของเขาอะค่ะมันมีผลมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพโยมวรเชษฐ์วราวัฒน์นะคะเป็นอาจารย์ผู้สอนยอมรับนะคะว่านโยบายการขึ้นค่าแรงของรัฐบาลชุดใหม่ถือว่าเป็นเรื่องของความท้าทายค่ะเพราะในอุตสาหกรรมสิ่งทอการเม้นโรงงานต่างๆก็ใช้จำนวนแรงงานฝีมือเยอะอยู่แล้วเกรงว่าถ้ามีการขึ้นค่าแรงแบบก้าวกระโดดจะมีผลต่อต้นทุนที่เพิ่มขึ้นและก็จะกระทบต่อภาคการส่งออกอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามนะคะในบทบาทของการเป็นสถาบันการศึกษาที่ทำหน้าที่ในการผลิตบัณฑิตป้อนลงไปสู่ตลาดแรงงานทางหลักสูตรและทางมหาวิทยาลัยก็พร้อมอย่างเต็มที่ในการที่จะมุ่งพัฒนานักศึกษาให้มีศักยภาพเพียงพอเหมาะสมกับอัตราค่าแรงเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะการเร่งเพิ่มความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีการผลิตสมัยใหม่รวมไปถึงภาษาต่างประเทศซึ่งเป็นจุดอ่อนของเด็กไทยด้วยค่ะ
บัณฑิตที่เราสอนโดยส่วนใหญ่ด้วยมหาลัยก็เน้นว่าเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติอยู่แล้ว ก็จะมีเขียนหลักสูตรที่มีภาคปฏิบัติเยอะมีเรื่องของสหกิจ มีเรื่องของการดูงาน มีเรื่องของการฝึกงานเพิ่มฝึกงานด้วยนะคะ ฝึกงานก่อนไปสหกิจ มีฝึกงาน มีทำงานร่วมกับ สถานประกอบการ มีทำ MOU ที่มีการเรียนการสอนแบบทวิภาคีค่ะ ก็คือเป็นสอนออนไลน์ก็มีการสอนด้วยกันก็มีอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงต้องรับบทหนักว่าต้องฝึกเด็กให้เขา มีประสบการณ์ที่พร้อมใช้ มีทักษะที่โรงงานพร้อมใช้เพื่อจะ เหมาะสมกับแรงงานที่เขาจะได้รับอะค่ะ